ข้าวลูกปรุงรสได้ไหม อย่างที่บอกเนาะไตเด็กยังทำงานได้ไม่ดี ข้าวลูกเองค่ะ เรายังไม่แนะนำให้คุณแม่นะคะเนาะไปปรุงรสให้กับลูกนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราค่ะจะใส่เป็นพวกผงกระเทียม ก็คือเป็นเครื่องปรุงที่ทำมาจากธรรมชาติ ผงกระเทียมต่างๆ เอาไปใส่ในข้าวเด็กอะไรเงี้ย อันนี้เขาพอช่วยได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบพวกซอสซีอิ๊วต่างๆ ที่เป็นซอสปรุงรสของผู้ใหญ่เลยนะคะ อยากให้คุณแม่ค่ะ รอให้ลูกโตไปก่อน หนึ่งปีครึ่งสองปีนะคะ ถึงค่อยให้ลูกทานแบบ แต่จะต้องบอกเลยว่าไม่ต้องใช้เครื่องปรุงเลยก็ได้ ถ้าเรามีน้ำสต๊อกเด็กหอมกรุ่น เพราะน้ำสต๊อกเด็กหอมกรุ่นคือด้วยความที่เขาอะค่ะ หวานนัวจากธรรมชาติอยู่แล้ว หรือว่าถ้าลูกเราอะค่ะ คือ หนึ่ง ปีขึ้นไปแล้วก็จะใช้เป็นนะคะเนาะน้ำต้มกระดูกหมูกระดูกไก่เข้มข้นนะคะของหอมกรุ่นประกอบอาหารให้ลูกทาน น้องก็จะได้แบบกินอาหารที่แบบอร่อยแล้วก็ได้คุณภาพนะคะเนาะแล้วก็ไม่ต้องแบบมาน้ำตาลเกินนะคะ หรือว่าแบบเกลือเกินหรืออะไรใด ๆ ดังนั้นคือเครื่องปรุงนะคะรอลูกโตหรือว่าจะเลือกใช้เป็นน้ำสต๊อกเด็กหอมกรุ่นประกอบอาหารให้ลูกทานแบบนี้ก็ได้